โอ้โห แบบนี้ที่บ้านเรียกว่าแตกสะบัดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้ง
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งอีกแล้วนะคะ กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Circus Delight เองนะคะ เป็นเกมโปรดของแป้งเลยนะคะ วันนี้เรามากับงบ ห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่ หนึ่งร้อย นะคะ เฮ้ย มาถึงก็จะเข้า scatter เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว เกมนี้นะคะเข้าใจง่ายมากเลยนะคะทุกคนที่ชอบมากก็คือไอสัญลักษณ์ Y เนี่ยจะคูณสองนะคะ เข้ากี่ตัวก็เพิ่มคูณเข้าไปเท่านั้นนะคะ เกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้า free game ก็ได้นะทุกคนขอให้ได้สัญสัญลักษณ์ Y เยอะเนี่ยแค่นี้ก็บวกเยอะแล้วนะคะทุกคนเออแต่ถ้าถ้าเข้า free game เนี่ยก็คือ scatter สามตัวนะคะ ได้ free game นั่นเองนะคะ มีแค่นี้ง่ายๆค่ะเกมนี้นะคะ เล่นง่ายนะคะ เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนน่าจะชอบเกมนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแป้งเป็นคลิปแรกเนี่ย ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งเนี่ยเดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทุกคนสามารถสมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สมัครฟรีนะคะ มีแอดมินคอยตอบตลอดเลยจ้ามาหลังจากที่พูดเยอะแล้วก็ตั้งใจเล่นนะคะ ไม่เข้า free game อีกแล้วนะทุกคน มาสองตัวมาทำให้หัวใจเต้นตึกตักไปเรื่อยเลยนะ อะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะ Y ถ้าเข้าตัวเด่นก็คูณสอง แต่ถ้าเข้าสามเข้าสี่ก็บวกเพิ่มขึ้นไปนะทุกคน ตัวหนึ่งก็คือคูณสองนะคะ สามตัวก็คูณหกแล้วนะคะ โอ้โห ไม่จำเป็นที่นี่อย่างนี้เลยค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบไปดี ถ้าเจอตัวจ่ายเยอะนี่ก็คือ ยับ บอกเลยว่ายับนะคะเอว่ะสี่ร้อยว่ะทุกคน อย่างเอาหรือเราจะปรับเพิ่มขึ้นดีอะทุกคน เอาไงดีเรา เดี๋ยวนี้จะขอเล่นที่หนึ่งร้อยไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้จะไม่ใจร้อน จะไม่ผีผาม จะไม่เป็นคนอารมณ์ร้อนหนึ่งวันให้หนึ่งวันนะคะ จะทำได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็เอาอีกนะ โอ้โห scatter นี่เข้าเกือบทุกอันเลยเดี๋ยวก็มาไม่ครบสักอัน ให้ตายเถอะเจ้า ห้าพันของฉัน ไม่ไปไหนเลย ขอ free game สักทีวะ ไหนๆก็ไหนๆนะ <laughs> ไว้ไม่เข้าก็ขอ free game เข้าสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหเงียบกริบเลยพระเจ้า ถามจริง หรือว่าต้องเพิ่มมาทุกคน มันควรจะอย่างนั้นปะ อืม โอ้โห โอ้โห ตาย เฮ้ยมาแล้วยังไงก่อนนะ โอ้โหเจ็ดแค่ มันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม scatter เข้าเนี่ยเรามาลุ้นอีกทีนะคะว่าอ่ากี่หมุนแล้วก็ได้ตัวคูณเท่าไหร่นี่แปดคูณห้ากลางๆปกติปกติจะได้ประมาณนี้นะทุกคนซะส่วนใหญ่ที่เข้า พันหกไปดีช็อตนี้ เรายังเงียบนะเฮ้ยฟรีในฟรีมาดิ มาดิสามช่องที่เหลืออะยังไงอะ อือหือ อื้อหือ ได้ฟรีอีกแปดทีไปอีกทุกคนฟรีในฟรีมีอยู่จริง อย่าทำเป็นเล่น โอ้โหแปดร้อยว่ะช็อตนี้ สองพันเอาว่ะ เอาว่ะเหลืออีกเก้าครั้งนะคะยังเหลืออีกเก้าครั้ง แค่นี้พอใจแล้วกลับบ้านนอนได้แล้วนะทุกคน กำไรเท่านี้ก็คือ หมูกระทะชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่ง สองพันว่ะ โหแน่นๆเนื้อเนื้อเน้นๆนะ อีกห้าครั้งนะคะ อืมถามจริง โอ้โห ห้าครั้งที่เหลือแห้วเลย ไม่เป็นไรทุกคน หกพันห้าได้มา ถือว่าใช้ได้ หรือว่าอยากจะเพิ่มจริงๆมันคันไม้คันมืออยู่ ร้อยหนึ่งเหมือนจะเอาไม่อยู่นะ เพิ่มมาสักสองร้อยนะทุกคนเป็นไง เนี่ยแหละ คนโลภมักจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ว่าจะเล่นแค่ร้อยนะ ไม่ได้ว่ะ โหยังเงียบถามจริง อือหือ เอาว่ะ ต้องเข้า โอ้โหเจ็ดแค่ ขออีกสักรอบมันจะเป็นอะไรป๋าเฮ้ก็งกเกิน เอ้ยเออสวย อื้อหือสี่พันสี่ไปที่ หวานเจี๊ยบ สามร้อยยี่สิบว่ะ โอ้โห เท่าไหร่พันสองนี่กี้ ไหลรัว อื้อหือ อื้อหือ โอเคทุกคนถือว่า เราได้กำไรมาแบบน่ารักน่ารักนะมา ห้าพัน ได้ หมื่นสองพัน ถือว่าสวยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ